พี่ปิ๊กสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ถ้าใครหลายๆคนชอบปืนนะฮะ ผมมั่นใจว่า 99.99% ต้องรู้จักนิตยสารอาวุธปืนครับ และนี่เลยครับ พี่ปิ๊กครับ แนะนำตัวหน่อยครับพี่
ครับก็สวัสดีนะครับผมปิ๊กนะครับผ่องพัฒน์กรีพร้อมนะครับทำงานอยู่นิตยสารอาวุธปืนนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นน้องใหม่เพิ่งเริ่มมาทำ YouTube ครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
<laughs> ผมน้องพี่ ไม่ใช่น้องใหม่ไม่ใช่น้องใหม่ เรียกว่าเพิ่งจะมาจับวงการ YouTube แต่จริงๆแล้วอ่ะพี่ปิ๊กคือเป็นนักกีฬา IPSC ระดับ GM ถูกไหมพี่
ไม่ถึงครับไม่ถึงครับ
เดี๋ยว <laughs> เอาไม่ถึง
ถ้าความโม้ถึงอยู่
<laughs> เป็น RO ด้วย
ครับเป็น RO ด้วยครับใช่ครับ
RO เป็นม้าลายม้าลายคือไงพี่เดี๋ยว
ม้าลายคือเป็น IROA ครับก็เป็น International Range Officer Association นะครับก็คือเหมือนกับว่าถ้าเป็น RO เนี่ยที่เราเห็นในสนามเนี่ยจะเป็นเสื้อเทาก็คือตัดสินได้ในประเทศ
ครับ ว้าว
นะครับส่วนถ้าเกิดว่าเป็นม้าลายเนี่ยก็คือตัดสิน International ใช่ครับ
International อ้าวงั้นหมายความว่าถ้าสมมติว่ามีจ็อบฟิลิปปินส์ที่เขาจัดกันเงี้ยพี่ก็สามารถไป
ไปได้ครับใช่
ได้ การเดินทางนี่คือเราไปเองหรือว่าเขาจ้างเราไปพี่
ออกตังค์เอง <laughs> แต่อยู่ที่ผู้จัดอยู่ที่ผู้จัดคือผู้จัดบางที่เนี่ยเขาก็จะมีแล้วก็อยู่ที่ลำดับขั้นของอย่างม้าลายเนี่ยเขาก็มีลำดับขั้นว่าทำงานมากี่ปีเขาก็จะมีค่าตอบแทนต่างหากอะไรเงี้ยครับแต่ส่วนใหญ่งานกรรมการเนี่ยจะเป็นงานจิตอาสาใจรักอะไรเงี้ยครับ
อืม อ๋อ ทำไมอ่ะ ทำไมพี่
ก็อย่างเหมือนผมเนี่ยยิงไม่ไหวแล้วก็มาเป็นกรรมการ <laughs> ไม่ใช่นะไม่ใช่นะแต่ว่าคือมันเป็นอีกมุมมองหนึ่งคืออย่างเมื่อก่อนเราเป็นนักกีฬาเนี่ยเราจะอยู่มุมหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วก็มองจากนักกีฬามองเข้าไปในกีฬาส่วนพอเป็นกรรมการเนี่ยแล้วก็เป็นกรรมการมองเข้าไปในกีฬาเนี่ยมันเหมือนอยู่ตรงข้ามกันเลยแล้วเราก็จะมีมุมที่เราไม่เคยนึกถึงมาก่อนตอนที่เราเป็นนักกีฬาเลยอะไรเงี้ย
อืม เป็นนักกีฬาเข้าข้างตัวเองบ้างอ่ะบางทีอ่ะ
เยอะครับ
<laughs> เออ พี่พอจากนักกีฬาแล้วเนี่ยพี่เริ่มกลับตัวกลับใจที่จะมาทำคอลัมนิสต์นานไหมพี่แบบเฮ้ยกูอยากจะมาทำคอลัมนิสต์แล้วอยากทำหนังสือแล้วเนี่ยนานไหม
ครับ อ๋อทำหนังสือทำมาก่อนแล้ว
เอาเหรอ แสดงว่าเราเป็นคอลัมนิสต์มาก่อนที่จะเป็นนักกีฬาถูกไหมพี่ผมก็เอ๊ะเจอพี่เขาทำไมไม่เคยเห็นพี่เขาในหนังสือเลย
ครับ ใช่ครับใช่ครับ <laughs>
พอมาสืบ background อ๋อเขาเป็นเจ้าของกูก็โง่ตั้งนาน
ของคุณพ่อของคุณพ่อ
<laughs> ขอบคุณเพราะอะไรพี่ถึงมาเป็นคอลัมนิสต์ได้
ก็เพราะว่าคืออย่างของผมเนี่ยกิจการของที่บ้านเนี่ยก็คือทำนิตยสารอาวุธปืนเลยนะครับก็ทำมา40ปีละ40กว่าปีละตั้งแต่ก่อนผม้เกิดนะครับแล้วก็มันก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆนะครับผมก็เรียนแล้วก็เรียนจบมาก็ยังไปช่วยคุณพ่อฝึกงาน
ครับ โอ ครับ
แรกๆก็ยังไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ตามภาษาวัยรุ่นนะครับก็ยังติดเที่ยวเล่นติดอะไรเงี้ย
ครับพี่
พอหลังๆเนี่ย
จริงจังกี่ปีแล้วพี่ไอ้ที่พี่มาทำคอลัมนิสต์เนี่ย
มาเริ่มเขียนนี่ก็ประมาณสัก10กว่าปีแล้วครับ
โอ้เดี๋ยวนะ ผม อ่ะเคยอยู่ในนิตยสารปืน 3 ฉบับ
อืม
เคยได้ลงหน้าสี1ฉบับ ผมจำความรู้สึกได้ลงหน้าสีคือแบบเฮ้ยโคตรยิ่งใหญ่อะการลงผมจะบอกว่าการที่เป็นนักกีฬาได้ลงหน้าสีนะครับ มันเป็นอะไรที่แบบ the best แล้วอะสำหรับนักกีฬานะแล้วคือสำหรับผมผมภูมิใจมากที่ได้ลงนิตยสารอาวุธปืนไอ้หน้าขาวดำท้ายๆมันก็จะเป็นแบบที่เขาแข่งกันก็ลงคือเขาลงอยู่แล้ว แต่ถ้าลงหน้าสีคือคุณต้องแบบ the best จริงอะ
ผมเขียนผมยังไม่เคยลงหน้าสีเลย
<laughs> กลั
คุณโชคดีกว่าผมอีกเนี่ย
วเขาว่าเอ้ยมึงมันจะของมึงลงทำไมมึงไม่เอาคนอื่นลงไงพี่
แค่นี้ก็คนเกลียดเยอะแล้ว
<laughs> จริงๆเดี๋ยวผมเล่าความเป็นมาก่อนนะผมกับพี่เจอกันมาหลายปีมาก
ครับ
แล้วก็เจอตอนที่พี่เขาเป็นนักกีฬาแล้วก็ผมอะเริ่มทำช่องใหม่ๆ
อ่าฮะ
ผมก็ไปขอความรู้ตอนนั้นพี่เขาเป็นกรรมการและ
ครับ
ออกเพิ่งวางมือจากนักกีฬาใหม่ๆ
ฝึกงานตอนนั้นฝึกงานอยู่ ครับ
ผมก็ไปขอความรู้ว่าความเร็วกระสุนยังไงก็เดี๋ยวผมขึ้นเอาไว้ให้ว่าเป็น EP ไหน ก็เป็นความรู้ที่แบบดีมาก ผมว่าทุกคนคือถ้าเล่นกีฬา IPSC เนี่ยคำว่าโคโน่เนี่ยคือต้องรู้จักเลยฮะสำคัญมากคุณโดนสุ่มตรวจเลยนะ
ครับ
ลูกกระสุนคุณไม่ได้มาตรฐานนี่คุณโดน DQ ป่ะใช่ป่ะพี่ โดนไหม
ไม่โดนครับเรียกว่า
มีกฎยังไงบ้างพี่ ถ้ากระสุนมันไม่ได้ความเร็วไม่ได้มาตรฐาน
ถ้ากระสุนมันไม่ผ่านเนี่ยความเร็วไม่ผ่านเนี่ยเท่ากับความเร็วตก minor นะครับ
ครับ
ก็ถือว่าไม่มีคะแนนเพราะว่าคิดคะแนนไม่ได้คะแนนก็เป็น
อ๋อ
zero หมดแต่ว่ายังยิงเล่นได้
ฮะ
นะครับจะต่างจาก DQ DQ นี่คือตัดออกจากการแข่งขันเลยไม่ให้เล่นไม่ให้ยิง
เคยไหมพี่เคย DQ ไหม
โอ้แบบบ่อย <laughs> ส่วนใหญ่จะเป็นลั่นส่วนใหญ่จะเป็นลั่น
ส่วนมากที่ลั่นเนี่ยลั่นเพราะอะไรพี่นี่
ลั่นตอนเปลี่ยน magazine นะครับ
สปริงนิ้วไม่ทำงานเพราะมันเหนียว
<laughs> นิ้วล็อก
เยอะจัดแล้วล็อก
ใช่คือแบบคือพอเราเร่งมากๆอ่ะเร่งมากๆมันก็จะเกร็งไปหมดใช่ไหมครับแล้วพอเราเปลี่ยนแม็กเนี่ยนิ้วโป้งที่เรากดเนี่ยเรากดแล้วเราหักเข้ามาเนี่ยนิ้วชี้เราไม่ออกอะไรเงี้ย
ครับพี่ ครับ เรียบร้อยเลย เพราะว่ามันล็อกอยู่
ใช่ครับ
มันยิงแบบโอ้โหวันหนึ่งเหนียวไป 300 นัดอย่างเงี้ย
อ่า ยิงเกินเบอร์อ่ะยิงเกินเบอร์พูดง่าย
สุดยอด
<laughs> สุดยอดยังไงวะ
กระบอกเลย <laughs> อ้าวอย่างน้อยผมจะบอกว่านักกีฬาหลายๆท่านคือไม่ค่อยยอมรับการ DQ กันนะแต่ที่พี่บอกหลายครั้งนี่คือบอกก็สุดยอดแล้วนะที่พี่
อืม
<laughs> นิ้วล็อกหลายครั้งนี่คือยิงเยอะมากเลยนะถ้าตามกฎนักกีฬานี่คือโอ้โหกว่าคุณจะนิ้วล็อกได้นี่คือแบบคุณทั้งได้ไฟล์คุณทั้งลั่นไกลไป มันโมโหลานมากครับ
อ๋อไม่ครับไม่ได้ซ้อมมันนิ้วมันเลยล็อก
<laughs> ไอเราก็จะดึงมาดีๆ พี่จำได้ไหมกระบอกแรกที่พี่เขียนแล้วก็รีวิวในนิตยสารพี่เนี่ยเป็นปืนรุ่นอะไร
หนังสือใช่ไหมครับ STI ตัวเล็กเดี๋ยวผมจำรุ่นไม่ได้นะเป็นตัวเล็กตัว
STI Duty
compact
อะไรนะ
สองแถวสองแถว
สองแถว
สีดำอ่ะ
สองแถวต้องเป็น 2011เอาแล้วเดี๋ยวเอา
อ่า เออแต่จำไม่ได้จริงๆว่ะเพราะว่ามันเข้ามาแป๊บเดียวแล้วมันก็แบบเหมือน
แล้ว
มันก็หายไปเลยมันไม่ success มั้ง
เป็นกระบอกแรกที่พี่รีวิว
ใช่ครับ
แล้วกระบอกไหนที่ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ประทับใจมากที่สุด
ประทับใจมากที่สุดเหรอ มันก็คือรวมๆมันก็โอเคนะเพราะว่าเวลาเรารีวิวอ่ะเราจะแบบพยายามไม่เอาใจไปผูกพันกับมันเดี๋ยวมันจะแบบไอ้นี่กลายเป็นว่าเฮ้ยไอ้นี่ชอบอะไรเงี้ย
อืม เข้าข้างเข้าข้าง เข้าข้าง
เออแต่ไอ้ที่ยิงมาแล้วรู้สึกว่ามันเจ๋งสุดเลยอ่ะ ก็เป็นเอเลี่ยนนะชอบ
เอเลียน
ไม่นานนี้เองไม่นานนี้เองครับ
เอเลียนเป็น ปืนขนาด 9 มม ที่ทำมาขี้โกงชาวบ้านเขา
ครับ
นำเข้าโดยร้านปืน Infinity ร้านพี่ใหม่
อ่า
แล้วก็เข้ามาทีไรไม่เคยเหลือให้ขายหน้าร้าน
ครับ
40 กระบอกเต็มเปี้ยวหายฟิวไม่เข้าใจ
ใช่ ผมก็ไปพยายาม อ้อนวอนขอเขามารีวิวนะเขาบอกว่ายังไม่มีเลยลูกค้าไปหมดแล้วอะไรเงี้ยมึงรอต่อไปแล้วกัน
เอ้ยแต่ผมเห็นพี่รีวิวไปแล้วปะยังใช่ไหม
เคยลงหนังสือไปรอบหนึ่ง
ใช่ใช่ผมเคย
ครับ
ไปแล้วเคยไปแล้ว สมัยก่อนเนี้ยที่โลกอินเทอร์เน็ตอ่ะมันยังไม่มาถึงแบบเหมือนทุกวันเนี้ยมันไม่ worldwide อย่างเงี้ยพี่
ครับ
นิตยสารอาวุธปืนอ่ะเขาไปหาข้อมูลปืนมาจากไหนอ่ะ
อย่างข้อมูลปืนเนี่ยมันจะมีหลักๆก็คือสมัยก่อนเนี่ยพอเราเป็นหนังสือหมดเลยใช่ไหม
ครับพี่
มันจะมีไอ้พวก Gun Digest หรืออะไรเงี้ยที่ของเมืองนอกอ่ะเขาก็จะเป็นแบบคล้ายๆเป็นเหมือนสารานุกรมเนี่ยจะออกปีละเล่มื
ครับ อ ม
แล้วก็ซื้อเก็บไว้แล้วก็เป็นพวก magazine ต่างประเทศอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็รวมถึงนักเขียนท่านอื่นของนิตยสารอาวุธปืนเนี่ยเป็นด็อกเตอร์บ้างเป็นอะไรบ้างเป็นผู้มีความรู้หมดเลย
ครับ
ผมไม่เข้าใจอะไรผมว่าถามมาดื้อๆเลยเพราะว่าเราไม่เข้าใจเราก็ถามเลยครับ
คือจริงๆแล้วคือแบบมันก็มีข้อมูลแหละตั้งแต่นู้นมาแต่มันไม่ worldwide ที่จะแบบกดเข้าไปแล้วง่ายเหมือนทุกวันนี้
อ่าครับ ใช่ใช่แต่มันจะไม่อัปเดตเร็วเหมือนสมัยนี้นะครับแต่อย่างสมัยนี้มันก็ง่ายหน่อยใช่ไหมมันก็ search เอาหาตาม
ใช่ครับพี่
forum เอาหรืออะไรเงี้ยครับ
ใช่ Google เป็นหลักเลย
อ่าครับใช่ครับ
ด้วยความที่อินเทอร์เน็ตมันเข้ามาเนี่ย
ครับ
มีผลต่อหนังสือทุกวันนี้เยอะไหมพี่ของพี่โดยตรงแล้วของพี่เนี่ยเยอะไหมพี่
โอ้โห เยอะ <laughs> เยอะเลยครับ
เยอะเลยเหรอ
จะเหลือแล้วครับ
อันนี้ผมถามแบบ exclusive นะ
ครับครับ
ยอดขายเมื่อก่อนเนี่ยเดือนหนึ่งอะกี่ล้านพี่เป็นล้านเล่มไหม
โอ้ไม่ถึงครับไม่ถึงครับประมาณ900,000กว่าครับ
ครับ
บ้า ไม่ใช่แล้วโอ้โหงั้นรวยตายห่าแล้ว <laughs> ก็
มันก็ drop ไปเยอะ
อ่าครับ drop ไปเยอะครับเกินครึ่งครับเกินครึ่ง
โอ้โห
ครับเพราะว่าคือไลฟ์สไตล์คนสมัยใหม่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยอ่านหนังสือกัน
ครับ
ก็มีอะไรก็ทุกอยู่ในมือหมดมันรวดเร็วหมดยุคนี้นะครับ
ครับ
มันก็เหมือนเราก็ต้องปรับตัว ก็คืออย่าง
ปรับพี่ปรับตัวยังไงบ้าง
ก็คืออย่างที่เห็นนะครับว่าคือโอเคเราก็พยายามออกเวอร์ชันที่เป็นอีบุ๊กนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็พยายามทำคอนเทนต์เสริมอย่างที่ผมพยายามทำอยู่อย่างเงี้ยในอนาคตเนี่ยก็พยายามจะทำให้มันแบบมันหลากหลายมากขึ้นอย่างตอนนี้คือผมก็แค่เหมือนเป็นโปรเจกต์เริ่มต้น
ครับ
ของหนังสือปืนนะครับก็เลยมีแค่เอาคอนเทนต์จากในหนังสือเนี่ยเอามาย่อยให้เสพง่ายๆนะครับส่วนในอนาคตเนี่ยอาจจะเป็นวาไรตี้บ้างอย่างเช่นว่าโอเคมีเป็นเทคนิคการยิงหรือว่าเป็นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ว่ามันจะโอเคหรือเปล่า
เป็นคลิป เป็นคลิปเป็นคลิป ยัง
อยากเป็นนักกีฬายิงปืนทีมชาติใช่ไหมครับอย่างแรกเลยนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือต้องมีเงินครับ
ครับ ทุนทรัพย์
อย่างที่สองคือต้องมีเวลาครับ
ต้องมีเวลาไอ้สองอย่างนี้มีแล้วพี่มีแน่ๆครับ
ครับ โอเคถ้ามีเงินแล้วมีเวลาแล้วนะครับ แล้วก็อย่างทีมชาติเนี่ยทีมชาติของประเทศไทยเนี่ยก็จะ
ครับ
มีรณยุทธ์ใช่ไหมครับที่พวกเราเล่นกันอยู่ IPSC นะครับมีเป้าบิน
ครับ IPSC ครับ
มีมาตรฐานของสมาคมใหญ่เขานะครับก็
ครับ
รับรองโดยกกทนะครับส่วนอันอื่นเนี่ยผมไม่ได้อยู่ใน
ก็จะมีปืนอัดลมมีปืนเป้าบินแล้วก็มี
field นั้น อ่าครับ
IPSC หรือว่ากีฬายิงปืนรณยุทธ์
อ่าครับ
support ในเรื่องที่ใครอยากเป็นทีมชาติอ่ะในการยิงปืนเนี่ย
อ่า
3-4 ประเภทเนี้ยคุณเข้าไปคุณได้เป็นทีมชาติ
ก่อนอื่นจะเข้าทีมชาติได้ต้องเป็นสมาชิกต้องยิง IPSC ก่อนใช่ไหมครับก็ต้อง IPSC เนี่ยมันก็รับรองโดยสมาคมรณยุทธ์แห่งประเทศไทยภายใต้กกทนะครับก็คือเราต้องสมัครเป็นสมาชิกของสมาคมก่อน
ครับ ครับ
ก่อนที่จะได้ยิงเนี่ยเราต้องไปทดสอบความปลอดภัยก่อนนะครับ
ยังไงอะพี่ทดสอบยังไงอะ
ก็คือ ทดสอบความปลอดภัยเนี่ยก็คือเหมือนแบบว่าคือสมาคมเราจะมี instructor ที่คอยอยู่ทั่วประเทศครับคอยมาทดสอบให้แบบโอเคใครมาเรียนก็มาเรียนทักษะการยิงเบื้องต้นก่อน
อื
นะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะสอบให้คล้ายๆดำน้ำอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดว่าไม่สอบก็ยิงไม่ได้นะครับเพื่อความปลอดภัย
ม อ๋อมีก่อนที่คุณจะได้ ถ้าสมมติว่าน้องผมจะให้พี่ classify ให้เนี่ยพี่ทำได้ไหม
ได้ครับ
พี่อยู่สนามไหนเป็นหลักไหมครับ
ผมไม่มีที่อยู่ครับ แล้วแต่จะจ่ายเงินให้ไปตรงไหนก็ไปครับ
อันนี้ค่าใช้จ่ายอันนี้ผมโฆษณาให้พี่ผมเลยนะค่าใช้จ่ายในการ classify นะพี่เท่าไหร่
ค่าใช้จ่ายในการ classify เนี่ยที่สมาคมบังคับให้ instructor เก็บกับผู้สอบเนี่ยนะครับคือ500
ครับ
บาท
500 บาท
นะครับที่ตัว instructor จะได้นะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยคือพอถึงหน้างานจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่500
ครับ
บาทเพราะว่ามันก็จะต้องมีค่าใช้สนามค่าพื้นที่อะไรเงี้ยครับก็อยู่ที่
ค่าสนาม
instructor เขาจะคุยแต่ละคน
อ๋อ
rate ไม่เท่ากัน นะครับ
ก็แล้วแต่การตกลงของคนนั้นๆ
ครับครับ
นะพี่
คือจีจี้เนี่ยเคยมี basic ในการยิงปืนประเภทนี้มาแล้วใช่ไหมครับ
ยิงแต่ IDPA มาค่ะ
ยิง 3-4 แมตช์แล้วโอเคเราก็รู้ความปลอดภัยเบื้องต้นแล้วถูกไหมครับ
ปืนเดี๋ยวผมขออนุญาตโชว์ปืนนิดนึงฮะ
ครับครับ
ว่าปืนอันนี้ให้ความรู้ปืนรุ่นเนี้ย Blue SSS ตัวเนี้ยแอร์ตัวเนี้ยลง division อะไรได้บ้างครับพี่
Blue SAS Air ก็ลง Standard Division ครับ
Standard Division
Standard Division ก็คือกติกาก็คือว่าปืนต้องลงกล่อง Standard Box ได้นะครับ
ครับผม
แค่นั้นเอง
อ๋อง่ายๆแค่นั้นเอง
แล้วก็คือ Safety ทุกอย่างต้องทำงานได้
คือคุณไม่ต้องไปตัดหลังห้ามตอนหลังอ่อน
นะครับ หลังอ่อนตัดได้หลังอ่อนตัดได้แต่ว่าหมายถึงว่า
อ๋อตอนหลังอ่อนได้
safe ห้ามไกต้องใช้ได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ safe เนี่ยถ้าเข้า safe แล้วต้องทำงานนะครับแล้วก็
อ๋อต้องไม่ลั่น
half cock ต้องมีหามตัด
อ๋อ้โอเค
half cock นะครับส่วนสภาพปืนอย่างอื่นที่เหลือเนี่ยก็คือลงกล่องได้เท่านั้นเองส่วน blue barrel ไม่
ครับ
blue barrel อะไรเนี่ยได้หมด
จริงๆจริงๆผมจะบอกว่าพี่เบิ้มนี่คือแบบนำเข้าปืนดีๆมาหลายชนิดมาก
ครับ ครับใช่ครับ
แต่บูเนี่ยตอนเนี้ยบูมมากในร้านพี่เขา
บูมครับบูมเพราะว่าไอ้ระบบ 2011 เนี่ยตอนหลังเนี่ยมันแทบจะไม่มีแล้วในช่วงราคาเนี้ยนะครับคือหมายว่าคนที่เริ่มต้นมาเล่น
ครับพี่
2011 เริ่มต้นที่บูเนี่ยโอเคราคาไม่แพงมากแล้วก็คือมันเป็นระบบที่
อืม
มันแบบพอเป็น 2011 เนี่ยมันก็ใช้อะไรของ 1911 ได้ด้วย
อืม
ใช่ไหมครับแล้วก็ของพี่เบิ้มเนี่ยเรื่องอะไรไม่ต้องห่วงพังเพิงอะไรนี่เขาก็มีอะไร support แทบทุกชิ้นอยู่แล้ว
เอาพี่ท้ายที่สุดผมอยากให้พี่ฝากอะไรกับ
ครับครับ
FC ช่องผมหน่อยเกี่ยวกับนิตยสารลูกปืนของพี่เต็มที่เลย
ฝากติดตามด้วยนะครับช่อง YouTube ก็นะครับช่อง YouTube ชื่อผองพัดกรีพร้อมนะครับหรือว่าดูในเพจของนิตยสารอาวุธปืนก็ได้นะครับ Guns and Games Magazine นะครับหรือว่าหนังสืออาวุธปืนตามแผงทั่วไปซึ่งตอนนี้ก็จะเหลือแต่ C1 9 in อะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ
หรือไม่ก็แอป Ookbee ก็มีครับเป็นเวอร์ชัน e-book ครับ
นี่นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ปิ๊กมากครับพี่
ครับ
ขอบคุณครับพี่ครับ
ครับ ครับ
ได้ทั้งความรู้ครับแล้วก็ได้ทั้งฝากน้องสาวแล้วก็ได้โฆษณาปืน
ครับ
<laughs> ให้พี่เขาด้วยเอาครับพี่ไป
ครับ